สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่จำเนียรลอตเตอรี่ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 10 เลขขายดีงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 38 14 24 17 29 62 82 50 10 15 จำเนียรเทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้า 14 24 29 10 ชนกัน2เจ้า 38 62 แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ 15 แม่จำเนียรชนกับแม่ทำเนียร ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย 17 82 50
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ